คุณมี่ในในในช่องแอปเขียวอะค่ะ ชื่อคุณมี่นะคะ อย่างเนี้ยค่ะเขาก็ระบุมาว่าเป็นเหรียญเงินเออเหรียญเงินค่ะสตังรูทั้งหมดห้าเหรียญนะคะ มาดูกันความเข้าใจว่าสตังรูห้าเหรียญมีอะไรบ้างนะคะ มาแจงป้านาก็จัดแจงให้ห้าเหรียญอันนี้ไม่นับนะคะ อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่ไม่มีการรับซื้อดีบุกเนี่ยค่ะเขาผูกนะคะ ไม่มีการรับซื้ออันนี้ก็ตัดไปไม่ไม่รับนะคะ ก็เหลือสี่เหรียญในสี่เหรียญนี้นะคะ ก็มามีพิเศษอีกนะคะ ทิ้งไปเหรียญนั้นไม่เอาแต่ได้เหรียญนี้มาค่ะ เหรียญนี้คือสตังรูเงินนะคะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท เนื้อเงินค่ะ เนื้อเงินแท้นะคะ สตังรูที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ราคารับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทเห็นไหมคะ ก็ได้พิเศษ อย่างเหรียญปกติทองแดงก็จะรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละเหรียญละแปดบาท สตังรูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาท สตังรูเงินรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทเนี่ยค่ะป้านาจะแยกให้ป้านาจะไม่มั่วรวมนะคะ ถ้าเป็นปกติถ้า ถ้าถ้า ถ้าป้านาเห็นแก่ได้ป้านาก็จะรวมไปหมดว่าเป็นตังรูก็คือตังรูอะไรเงี้ยก็เป็นราคาเดียวกัน แต่ป้านาไม่นะคะป้านาจะแยกแล้วก็จะแจ้ง เอฟ ซี ด้วยบอกให้เขาดูให้เขารู้ว่าเหรียญนี้นะ เป็นเหรียญเงินมีราคานะเผื่อที่วันหน้าวันหลังเผื่อเขาเจอใช่ไหมคะเขาก็ได้แยกถูกก็ได้เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆเป็นวิทยาทานบอกกันเนาะ ป้านาจะไม่ปิดบังความรู้นะคะ รู้อะไรป้านามาป้านาก็จะแจ้งอย่างเหรียญสตังรูเงิน ราคาเขาจะสูงนะคะป้านาก็ให้ในราคาพิเศษต่างหากค่ะ ก็ไม่ได้รวมส่วนเหรียญที่ชำรุดป้านาก็บอกเขาเลยว่าแบบนี้ชำรุดนะคะ ให้เท่าหน้าเหรียญประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมห้าเหรียญเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมคือเขาก็เห็นเป็นเก้าเหลี่ยมใช่ไหมคะปกติแล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็จะเห็นแบบนี้เหมือนกันก็เป็นเก้าเหลี่ยมก็คือจะรวมมาแต่ เหรียญใช้ได้จริงๆแค่สองเหรียญสองเหรียญข้างบนเนี่ยค่ะ สองเหรียญบนนี้เป็นครุฑ ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะสองเหรียญ ก็ใช้ได้ส่วนสองเหรียญล่างนี้และเหรียญนี้ชำรุดนะคะเขาชำรุดเขากินเนื้อหมดแล้วค่ะเขาผุเขาพุนแบบนี้นะคะปกติแล้วก็ไม่ได้รับซื้อเนาะแต่อันนี้ส่งมาแล้วป้านาก็รับให้แต่ รับให้แต่ป้านาก็จะจะให้ไปเป็นตีไปเป็นชำรุดอะค่ะ ไม่ไม่รับราคาเต็มราคาปกติเนาะ ก็คิดให้เท่ากับกับเหรียญ เท่ากับเหรียญ ไม่แท้เนาะเหรียญเก๊สองเหรียญมีเก๊สองเหรียญมีแท้สองเหรียญนะคะชำรุดหนึ่งเหรียญ คือ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมไปได้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทป้านาก็จะเน้นว่าแท้นะคะแท้รับสามสิบบาทสองเหรียญนี้ไม่แท้นะคะสามเหรียญนะสองสามเหรียญเนี้ยไปได้ให้เหรียญละสิบบาทค่ะสามเหรียญนี่คือสามสิบหรือถ้าใครไม่ไม่ขายไม่เอาไปได้ก็คืนให้ส่งคืนให้ได้นะคะเหรียญละสิบบาทถ้าถ้าเอา แท้ยังไงไม่แท้ยังไงใช่ไหมคะอ่ะมาดูกัน หลายคนนะคะสังเกตดูนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆสังเกตดูจะได้รู้นะคะ จะได้รู้ว่าเหรียญที่เก็บอยู่แท้หรือไม่แท้นะคะ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้ เนี่ยค่ะ อันดับแรกคือดูผิวเห็นไหมคะ ผิวเหลือง ผิวเหลือง เหลืองเป็นอัลปาก้านะคะ ขาวก็คือเป็นนิกเกิล